สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าซีรีส์เรื่อง เพลิงแค้นถอนรัก ทั้งคู่ต่างคนต่างยอมรับผิด นางเอกบอกว่านางเป็นคนยั่วยวนพระเอกเอง ส่วนพระเอกก็บอกว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว แม้คุณหนูเหมยหน้าจะบอกว่านางเอกเป็นแม่เลี้ยง พระเอกก็ไม่สนใจ ถ้าหากโมโหแล้วก็ให้เล็งปืนมาได้เลย ว่าแล้วก็เอาปืนให้กับคุณหนูเหมยหน้า นางเอกรีบเอาตัวมาบังกระสุนปืนให้พระเอก และพระเอกก็หมุนตัวกลับมาบังนางเอกไว้ คุณหนูยิงปืน พระเอกและนางเอกต่างก็ถามกันว่าเป็นอะไรไหม คุณหนูเหมยหน้าบอกว่า ถึงแม้ทั้งคู่จะทำผิดศีลธรรม แต่ก็ขอให้อยู่ด้วยกันจริงๆ ว่าแล้วก็คืนปืนให้กับพระเอก และจะไปบอกกับคุณพ่อว่าไม่แต่งงานแล้ว พระเอกได้แสดงความจริงใจในความร่วมมือ จึงได้ฝากจดหมายไปให้กับผู้บัญชาการหลิว ถ้าหากเห็นด้วยก็ให้ส่งข้อความมา นายพลให้พระเอกคุกเข่า เพราะรู้ว่าพระเอกจงใจทำลายงานแต่ง และดูออกตั้งแต่แรกว่าทั้งคู่เล่นหูเล่นตากัน คิดไม่ถึงเลย ผู้หญิงของพ่อยังกล้าคิดอะไรด้วย หากนายพลไม่เก็บพระเอกมาเลี้ยง ก็คงอดตายอยู่ข้างถนนแล้ว ว่าแล้วก็เอาแส้ฟาดไปที่หลังของพระเอกแบบไม่ยั้ง นางเอกแอบดูอยู่ทำให้นึกถึงอดีตที่พระเอกเจ็บตัวอยู่บ่อยๆ และมีแผลใหม่อยู่ทุกวัน นายพลยังโมโห และอยากรู้ว่าพระเอกกับอนุหลงใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน พระเอกไม่อยากให้นายพลทำร้ายท่านหญิงอีก นายพลกำลังจะยิงปืนใส่พระเอก แต่พระเอกก็แย่งปืนมาได้ และจะใช้มีดแทงพระเอกอีก เลยถูกยิงไปที่ขาหนึ่งนัด พระเอกห้ามนายพลแตะต้องเขากับหลงเยียนอีก นางเอกเพิ่งจะรู้ว่า พระเอกไม่ใช่ลูกแท้ๆ เป็นเพียงวัตถุระบายอารมณ์ของนายพล 7 ปีก่อนท่านหญิงได้ดึงเขาออกมาจากความมืดจึงได้มีชีวิตเหมือนคนคนหนึ่งบ้าง เขาเคยเสียท่านหญิงไปแล้วหนึ่งครั้ง อย่าได้ผลักไสพระเอกออกไปอีกเลย ผู้บัญชาการหลิวต้องการพบพระเอก ระหว่างที่พระเอกไม่อยู่ นายพลลู่ก็แอบมาลักพาตัวนางเอกไป นางเอกถูกมัดและขังไว้กับหวีโม่ นายพลรู้แล้วว่า นางเอกก็คือท่านหญิงหน้าหลันฝูเยียน เป็นท่านหญิงราชวงศ์ก่อน และเคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ นางเอกบอกว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นท่านหญิงราชวงศ์ก่อนจริง จะยอมมาเป็นเมียน้อยนายพลได้อย่างไร นางเป็นแค่สาวใช้ท่านหญิง และรู้ว่าที่นี่มีห้องลับอยู่ในห้องหนังสือที่ปลอมตัวเข้ามาก็เพราะต้องการอยากจะได้สมบัติในห้องลับ นายพลทำร้ายอีโม่เพื่อบังคับให้นางเอกเปิดห้องลับ พอนางเอกเปิดห้องลับได้ ก็พบว่าข้างในนั้นมีทรัพย์สมบัติอยู่มากมาย พร้อมด้วยความทรงจำของท่านหญิงกับท่านพ่อและท่านแม่ นายพลลู่จะเอาสมบัติที่มีไปซื้อปืน เพื่อจะกำจัดผู้บัญชาการหลิว และจะขึ้นเป็นผู้นำแทน นายพลลู่กำลังตื่นตาตื่นใจกับทรัพย์สมบัติอย่างมากมาย นางเอกจึงได้แทงเขาจากด้านหลัง เพื่อแก้แค้นให้กับท่านพ่อท่านแม่ ท่านหญิงรีบปิดประตูห้องลับ เพื่อขังนายพลไว้ข้างใน หวีโม่พยายามแก้มัดให้กับตัวเอง และมาช่วยท่านหญิงปิดประตูทำให้ทั้งคู่ถูกยิงกันคนละนัด หวีโม่บอกให้ท่านหญิงรีบหนีไป คนเมืองเจียงรอประสานอยู่ข้างนอก อีโม่ทนความเจ็บปวดไม่ไหว จึงหมดสติไป ท่ามกลางหิมะที่ตกหนัก พระเอกมาช่วยนางเอกไว้ และได้เฝ้าดูแลรักษาจนผ่านไป1 เดือน ท่านหญิงถึงได้ฟื้นขึ้นมา และได้รู้ว่าอีโม่ก็หายดีแล้วเหมือนกัน ในวันที่พระเอกและท่านหญิงจะแต่งงานกัน ก็ได้รับรายงานว่าจับตัวนายพลลู่ได้แล้ว หลังจากหนีออกมาจากห้องลับที่ผ่านมานายพลลู่เลี้ยงพระเอกแบบหมาเดรัจฉานตัวหนึ่ง ท่านหญิงอยากจะเป็นคนลงมือฆ่าด้วยตัวเอง จะได้มีคำตอบให้กับหลายชีวิต และแล้วท่านหญิงก็ได้ล้างแค้นสำเร็จ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่าซีรีส์เรื่อง เพลิงแค้นถอนรัก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และพบกันใหม่กับการเล่าซีรีส์เรื่องต่อไปนะคะ